ทุกคนวันนี้เรามาแกะกล่องสุ่มกัน เป็นกล่องสุ่ม My Melody แล้วก็คุโรมิ แล้วก็ไข่ขี้เกียจนะ ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็ เราไปดูกัน นี่อันแรกเป็นไข่ เป็นน้องอ้วน น่าจะเป็นน้องอ้วนเหลืองนะ เพราะเราไม่รู้จัก ทุกคนช่วยบอกมาหน่อยนะโอเคไหม นะ มาแกะกัน ทุกคนจะบอกว่าพี่ซื้อมาหรือพี่ทำเองคะทำไมมันเหมือนจัง คือพี่ซื้อมากล่องละ20นะ มาดูกันพี่จะได้ตัวไหน เป็นพวงกุญแจนะ ใช่ secret ไหมไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกัน secret ทุกคนเปิดครั้งแรกก็ได้ secret เลย นี่นะ ถ้าทุกคนไม่เห็นชัดดูนี่ นี่แบบนี้ นี่จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้เลย น่ารักมากว่าแกะกล่องต่อไปกัน ว่าจะได้ตัว secret อีกไหม ครั้งแรกเลยที่พี่ได้ secret นะ ทุกคนช่วยบอกกันหน่อย ว่าเคยได้ตัวซ้ำหรือไม่ได้ตัวซ้ำมัน มีสองสุ่มนะ ก็คือสุ่มชินจังแล้วก็สุ่ม พวกตัวการ์ตูนแบบเนี้ย นะ กล่องต่อไป คุโรมิ คุโรมินะ นี่นะ คุโรมิ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย